ค่ะอันนี้คือขนมจางหรือว่าขนมเทศกาลของคนจีนค่ะเขาจะมาไหว้ เป็นช่วงเทศกาลขนมบะจ่างหรือว่าขนม จาง วันนี้จะเอามาทำของหวานกินกับแตงไทยค่ะใส่น้ำกะทิ บางคนเขาก็จะเอาไปใส่น้ำแข็งใสหรือว่ารวมมิตร แล้วก็ใส่น้ำแข็ง เย็นๆหอมอร่อยค่ะกินกับแตงไทย ตีกะทิให้มันแตกแล้วก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะเคี่ยวกับกะทิ ให้มันหวานหวาน หวานมากหวานน้อยก็กะเอานะคะเพราะว่า ขึ้นอยู่กับว่าคนชอบหวานคนไม่ชอบหวานก็อย่าใส่เยอะ แตงไทยมันไม่หวาน เราก็เพิ่มน้ำตาลไปให้มันออกหวานๆนิดนึง น้ำกะทิเราใส่น้ำตาลทรายแดงมันจะออกแดงๆหน่อยค่ะ ปล่อยให้เย็นแล้วก็มาราด ลูกไม่สวยแต่เนื้อดี เนื้อเยอะเยอะเม็ดเล็กเล็กนิดเดียวเอง แต่กลิ่นหอมหอม ถ้ามันสุกแล้วแตงไทยเนี่ยอยากเก็บไว้กินนานๆเราเก็บทั้งลูกนะคะเอาเข้าตู้เย็นไว้ อยู่ข้างนอกแล้วมันจะสุกแล้วมันจะงอมมากถ้าใส่ตู้เย็นไว้มันก็ เนื้อมันจะไม่เละด้วย แต่อย่าปอกนะถ้าปอกแล้วเละเร็วแตงไทย ถ้าจะเก็บต้องเก็บไว้ทั้งลูก มันจะไม่เละ เนื้อมันจะแข็งเวลาเรามากินอย่างเงี้ยมันไม่เละอันนี้แตงไทยเนี่ย2 วันแล้วนะคะเนี่ยที่มันสุกเราใส่ตู้เย็นไว้ เนื้อมันก็จะแข็งไม่เละ หนวกหูคอนโดเด้ สมใดสมดีเปลี่ยนใหม่ก็บ่เปลี่ยนเนาะปั๊มน้ำก็ได้ เดือนหนึ่งสมจะว่ากี่รอบสมแต่ปั๊มน้ำ เนี่ยค่ะเอาไส้มันออก ถ้าไส้มันเละเราก็เอาตรงนี้มันออกนะคะเนี่ยมันจะเละ กลิ่นหอมหอม ค่ะอันนี้คือแตงไทยที่เราหั่นแล้วค่ะแล้วก็จะน้ำกะทิที่เคี่ยวแล้ว แล้วก็ขนมจาง ถ้าเป็นคนไทยบางคนเขาจะเรียกว่าขนมจ้างแต่จริงๆแล้วภาษาจีนเขาจะเรียกว่าขนมจาง ถ้าเป็นคนอีสานจะเรียกว่าข้าวต้มดังนะคะภาคอีสานเฮาสิเอิ้นว่าข้าวต้มดังเนาะค่ะแต่ว่าข้าวต้มดังบ้านเฮานี่ใส่ข้าวเหนียวเป็นเม็ดๆอันนี้เขาเจ้าบดแบบละเอียดจังไดดอกค่ะมันสิออกเหนียวๆแต่ว่ามากินกับน้ำกะทิกับแตงไทย หรือบางที่เขาเจ้าก็กินกับน้ำแข็งใสหรือว่ากินกับรวมมิตรก็ได้ค่ะมันเป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะมันสิออกเหนียวๆแต่ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ เป็นข้าวต้มดังมันสิแซ่บเลยเนาะค่ะกินแทนข้าวก็อิ่มเนาะค่ะ อันนี้เว้าตามภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็สิมาตัด แล้วก็เอาแตงไทยใส่น้ำกะทิราดค่ะแซ่บค่ะหอมน้ำกะทิ หอมแตงไทย
อันนี้มันเป็นข้าวต้มดังที่เขาไหว้ขนมบ๊ะจ่างเลยค่ะเทศกาลขนมบ๊ะจ่าง เขาสิเฮ็ดแบบนี้ค่ะ มันสิบ่คือดังบ้านเฮาดังอีสานบ้านเฮาสิใส่ข้าวเหนียวเป็นเม็ดเนาะค่ะ ค่ะอันนี้คือข้าวต้มดังแกะแล้วเนาะค่ะก็สิใส่แตงไทยแล้วก็เอาน้ำกะทิราดค่ะเป็นของหวาน หอมหอมกะทิค่ะหอมแตงไทยกับน้ำกะทิค่ะเข้ากันดีคักค่ะ
ค่ะนี่คือเอามาราดกับน้ำกะทิเนาะค่ะมันก็สิเหนียวแล้วก็หอมหวานน้ำกะทิกับแตงไทยเนาะค่ะความหอม อยู่นำกันจริงๆแตงไทยนี่มันก็เป็นขนมหวานของไทยเฮาเนาะค่ะแต่ว่าเฮามาใส่ขนมกี่จ่าง ของจีนเนาะค่ะ เขาเจ้าเฮ็ด ก็สูตรก็สิต่างจากบ้านเฮาแน่เนาะค่ะของข้าวเหนียวของเฮาบ่เหนียวเนาะค่ะ ค่ะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ